สวัสดีค่ะ KruJaa Channel วันนี้เราจะไปที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณจังหวัด samut prakan ค่ะ เย้ไปกันเลย
Take me in your arms. I don't wanna miss a day without you. Let's stay young forever. There is nothing we can't do.
จุดแรกเราจะไปสักการะพระเกศจุฬามณีเจดีย์กันค่ะ จุดที่สองจะไปสักการะพระพรหมค่ะ
จุดที่สามเราจะไปลอดท้องช้างตระกูลวิษณุพงศ์สี่
จุดที่ นะคะ
นะคะจุดที่ห้าเราจะไปลอดท้องช้างตระกูลอินสวนรพงศ์จุดที่หกไปสักการะพระพิฆเนศค่ะจุดที่เจ็ดเราจะไปสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิมปางประทานพรค่ะจุดที่แปดไปสักการะองค์อินและองค์ช้างเอราวัณจุดที่เก้าเราจะไปลอดท้องช้างตระกูลธงพงศ์จุดที่สิบเราจะไปสักการะพระพุทธรูปปางเสด็จลงจากดาวดึงส์ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ KruJaa Channel วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณค่ะ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเปิดแล้วนะคะ ข้างในเราไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้ เราไปชมข้างในกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดซื้อตั๋วเพื่อซื้อบัตรเข้าชมพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณนะคะ คนไทยราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าชาวต่างชาติราคา สี่ร้อย บาทค่ะ และถ้าชาวต่างชาติมีใบขับขี่ ก็จะลดราคาเหลือเท่ากับคนไทยค่ะ ชาวต่างชาติ สี่ร้อย บาท สองค่ะ คนไทยหนึ่ง ชาวต่างชาติหนึ่งค่ะ มีใบขับขี่ค่ะ ค่ะ เป็นราคาคนไทยชาวต่างชาติถ้ามีใบขับขี่ก็เหลือ สองร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับคนไทย เราได้รับบัตรแล้วนะคะ ไปกันเลย ชุดมั่งคั่งร่ำรวย เก้าสิบเก้า บาท หนูไหว้พระพิฆเนศ ดอกไม้ไหว้พระตรีมูรติ
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวตู้ร้อยหนึ่งนะ เงินทอนจะอยู่บนพานค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าเคยไหว้หรือยังจ๊ะ
ไม่เคยมาครั้งแรก ดูแต่ใน YouTube อันนี้ก็เลยมาทำ YouTube
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะ บัตรนี้เก็บไว้ไม่ต้องมาไว้ในพานนะ
ค่ะ
ดอกบัวไหว้เจดีย์นี้นะคะ
ค่ะ ดอกบัวไหว้ตรงนี้
ดอกบัวไหว้เจดีย์ค่ะสีแดงนะ
ค่ะ
เทียนแอปเปิลกุหลาบไหว้พระตรีด้านหลังนะ ส่วนอันนี้ไหว้พระพิฆเนศนะ
เทียน เทียนแอปเปิลกุหลาบไหว้พระตรีมูรติ อันนี้ไหว้พระพิฆเนศ
ใช่ อันนี้ไหว้พ่อช้างจ้ะ
อ๋อ โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
เราได้ชุดถาดไหว้มั่งคั่งเพิ่มพูนแล้วเราไปไหว้กันเลย ตอนนี้เราได้ชุดไหว้มั่งคั่งเพิ่มพูนแล้วนะคะ โชคลาภเงินทองค้าขาย เดี๋ยวเราจะไปไหว้จุดแรกพระเกศจุฬามณีเจดีย์ด้วยดอกบัวสามดอก จากนั้นไปไหว้พระตรีมูรติเทียนแดงแอปเปิลกุหลาบแดง และจะไปไหว้พระพิฆเนศด้วยขนมโมทกะธัญพืชและนม พร้อมด้วยตุ๊กตาหนูมุสิกะ จากนั้นไปไหว้องค์พ่อพระอินทร์และช้างเอราวัณด้วยพวงมาลัยดาวเรืองค่ะ ไปไหว้กันเลยค่ะ ตรงนี้คือจุดสักการะที่หนึ่งค่ะ พระเกศจุฬามณีเจดีย์บันดาลให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ เราจะไปไหว้ด้วยดอกบัวสามดอกกันค่ะ จุดที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้มีธูปให้บริการนะคะ เราจะจุดธูปสามดอกค่ะ เรามาไหว้กันเลยค่ะ นี่คือบทสวดบูชาพระบรมธาตุและพระทันตธาตุนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปางโปรดอสุรินทราราหูปางสายญาติสาธุ เราจะมาลอดท้องช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลกันค่ะ สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา พระตรีมูรติค่ะ เทพแห่งความรัก Lord of Love ตรงนี้เป็นจุดสักการะพระพิฆเนศวรบันดาลให้เกิดความสุขความสำเร็จทุกประการ และปราศจากอุปสรรคทั้งปวงค่ะ เราไปไหว้ด้วยกันค่ะ ที่นี่งดงามมากๆค่ะ ศาสนาพุทธแห่งศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระนารายณ์ พระอินทร์ พระกฤษณะ รัชกาลที่เก้าค่ะ อันนี้คือเสาพระโพธิสัตว์กวนอิมอวโลกิเตศวรค่ะ อันนี้คือเสาศาสนาคริสต์กำเนิดพระเยซูค่ะ รูปปั้นคนธรรมกำลังบรรเลงเพลงค่ะ ตอนนี้เรามาไหว้องค์พระแม่พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร หรือพระแม่กวนอิมอายุ หนึ่งพันสามร้อย ปีกันค่ะเวลาขึ้นจะขึ้นบันไดสีขาวค่ะ คือบันไดเงิน ตรงนี้จะเป็นสิงห์ค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นสู่ด้านบนคือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตรงนี้ท่านจะดูดสิ่งที่ไม่ดีจากตัวเราออกไปนะคะ พญาสิงห์ปากทวารค่ะ จะเป็นผู้ดูแลรักษาสวรรค์ค่ะ รูปนางเมขลาล่อแก้ว ตรงนี้จะเป็นข้างในองค์ช้างนะคะ ที่เราเห็นองค์ใหญ่ๆจากข้างล่าง ตอนนี้เราอยู่บริเวณท้องช้าง ที่เรามองออกมองมาจากด้านนอก จะเห็นเป็นช่องเล็กๆตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เราอยู่กันที่ชั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ ข้างบนจะเป็นพระพุทธรูป พระพุทธสีหิง ส่วนตรงข้างหน้าเราจะเป็นพระรูปปางลีลาค่ะ ตรงนี้คือรอยพระบาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เราบูชาด้วยเหรียญค่ะ หรือแบงค์ ที่นี่งดงามและสวยมาก ข้างบนจะเป็นจักรวาลค่ะ เดี๋ยวเราเอาดอกบัวไปลอยด้านนู้นกันค่ะ เดี๋ยวเราเอาดอกบัวนี้มาลอยน้ำเพื่อลอยเคราะห์ลอยโศกลอยสิ่งไม่ดีไปกับสายน้ำกันนะคะ จะได้หมดทุกข์หมดโศกกันค่ะ รับแต่ความโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้จุดลอยดอกบัว ตรงนี้นะคะ จุดลอยดอกบัวค่ะ ลอยความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บสิ่งไม่ดีไปกับดอกบัวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนิทรรศการชั้นสุวรรณภูมิกันค่ะ เปิดได้ไหม โอ้ย โอ้ยมันมืด ปิดแล้ว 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 วันนี้ KruJaa Channel พามาไหว้ช้างเอราวัณสามเศียรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทริปหน้า KruJaa Channel จะพาไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ